เอาละค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาแกะกล่องไอเทมปริศนานะคะที่ได้มาจาก M Card นะคะ ก็คือไม่ได้ได้หรอกเฟิร์นเนี่ยออกเงินซื้อเองนั่นแหละค่ะ เป็น the album ของ Blackpink นะคะ ก็คือ pre ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งมาส่งนะคะ วันนี้แบบสดๆร้อนๆเลย แล้วก็เฟิร์นเนี่ยก็ยังไม่แกะนะคะ เรามาแกะ unbox นะคะ the album Blackpink พร้อมกันทุกคนเลย เย้ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้คือรุ่นพี่ที่ออฟฟิศเฟิร์นอะได้ไปแล้วนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะแบบงอแงว่าทำไมพี่แบมได้แล้วทำไมเฟิร์นยังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพี่เขาก็บอกว่าเออเขาเนี่ย pre กับคนที่รับ pre-order ใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเฟิร์นเนี่ย pre กับทาง Official นะคะ ก็คือ M Card เนี่ย ก็คือเดอะมอลล์นั่นแหละ ก็คือถือว่าไม่ไม่ช้ากว่ากันเท่าไหร่ค่ะ ถือว่าซื้อความสบายใจเนาะว่าแบบเออเราจะไม่โดนโกงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกว่าเขามีของแถมจาก วาย จี Select Thailand มาให้ด้วย มาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่แกะกล่องเลยนะ นี่นะคะกล่อง คือเขาก็แพ็คมาดีมากเลยแหละ น่ารัก นี่แพ็คมาดีมากเลยค่ะบับเบิ้ลโอ้ยโหนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักไหมน่ารักเนาะอืม ถือว่าใช้งานได้จริงนะคะ โอเค โอเค น่ารักจังเลย โอเคค่ะ อย่างแรกไปแล้ว นี่คืออะไร ได้อันนี้มานะคะ เออ เป็นใบเสร็จต่างๆ เขาก็บอกว่าถ้าสินค้าหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาเปลี่ยนได้ ถือว่า เดอะมอลล์ทำได้ดีมากเลยนะคะ เครือเดอะมอลล์นะคะ M Card โอเคค่ะ มาถึงของของเรากันแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะข้างในอืมกรี๊ดกรี๊ดไหมอ่ะ มันเสียงดังไปไหม สรุปข้างมันอ่ะ ได้การ์ดคุณลิซ่านะตาหนู คือถ้าสมมติว่าใคร ถ้าสมมติว่าใครที่ติดตามเฟิร์นมาในคลิปก่อนหน้านะคะ ก็จะรู้ได้ทันทีว่าเฟิร์นเนี่ยเป็นเมนลิซ่านะคะ มีเมนเป็นลิซ่านะคะ แต่ว่าก็สนับสนุนทั้งวงแน่นอน นี่สุ่มได้พี่จี ว้าย น่ารักมาก ไหนขอลองแกะดู ใครเป็นเมนพี่จีบ้าง เอ้ย หรือว่าไม่ได้สุ่มนะ อ๋อ อ๋อ ได้ทั้งสี่คนนะคะ สี่คน น่ารักมาก น่ารักมาก ฮ่า โอเคนะคะ คือ the album เนี่ยมีด้วยกันหลายสีมาก คุณจำไม่ได้มีสีดำ สีชมพู แล้วก็มีแบบ Limited Edition แล้วก็มีสีโฮโลแกรมแบบนี้นะคะ เฟิร์นสั่งเป็นสีโฮโลแกรมมา นี่นะคะ กล่องเขา โอเค แบบนี้ ก็จะมีความโฮโลแกรมนะคะ อ๋อ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะ อุ้ย เห็นไหม อืม ดีงาม สวยมาก อ๋อ นี่ สวยจัง อ่า ข้างในก็จะเป็นรูปสาวๆต่างๆนะคะ พอนะคะ ให้ดูแค่นี้นะคะ ใครอยากเห็นภาพเต็มๆก็ซื้ออัลบั้มได้นะคะ ซื้อบั้มเลยค่ะ ซื้อบั้มอุดหนุนศิลปินนะคะ เฟิร์นสั่งมาจาก เอ็ม Card ก็ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมเนี่ย ดีจัง เขาให้อะไรมาอีก ให้อันนี้มานะคะ เป็นอะไรสักอย่างแฮะ อ๋อ เป็นการ์ด อืม น่ารัก ไม่เป็นอย่างนี้ อันนี้เฟิร์นไม่มั่นใจนะคะว่ามันสุ่มหรือเปล่า เออแฮะ ทำดีน่ารักมาก สวยอ่ะ ดีมาก แล้วก็เป็น อันนี้เป็นเหมือนสติกเกอร์อะไรสักอย่างนะ อืม สวยมาก ดีงาม แล้วก็เป็น อ๋อ ก็จะเป็นรายชื่อต่างๆนะคะ ว่าแบบมีกี่เพลงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ นี่อะไรเป็นคู่มืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เป็นท่อนร้องนะคะ แต่ว่ามาเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ซึ่ง ก็ร้องตามไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก ใช้อาศัยแกะซับเอาจากใน YouTube แล้วกันนะคะ <laughs> เรียนภาษากับ Blackpink โอเค นี่อะไรเนี่ย ดูสนุกจัง นี่อะไรอะ ทำยังไงอะ แกะยังไงเนี่ย อ๋อ เป็นการ์ด อืม คือเป็นกระดาษแข็งๆอะ เหมือนแบบการ์ดคำศัพท์อะ แต่ว่าทำมาดีมาก นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบ เป็นชื่อนะคะ ดีอะ อันนี้ดีมาก แล้วมีอะไรอีก อันนี้คือ <laughs> รีวิว อ้าว หลุดแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว แล้วก็จะเป็นอะไร เป็น เป็นแผ่นซีดีนะคะ ไม่มีแล้ว ก็ถือว่าเป็นบั้มที่คุ้มค่านะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้เยอะมาก ได้ของแถมต่างๆนานา คุ้มค่ามาก ใครที่กำลังลังเลอยู่ เฟิร์นรู้สึกว่าไปซื้อเลยค่ะ ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ <laughs> สามารถซื้อได้ ตอนนี้สามารถซื้อแบบ Official เลยนะ ได้ทาง M Card แล้วก็ Loft นะคะ สามารถไปหาซื้อกันได้ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าอันที่เป็น Limited Edition เนี่ย เฟิร์นไม่มั่นใจราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็สินค้านี้เป็นสินค้าที่เฟิร์นออกเงินซื้อเองนะคะ ตอนนี้ช่องยังไม่โตนะคะ ยังไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ของเฟิร์นก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ โดยการดูช่องเยอะๆนะคะ หรือว่ากด Subscribe กดไลค์ หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นลาไปกับ Blackpink กันนะคะ บ๊ายบาย